บริษัท NC Coconut จำกัด ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2552 ที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โดยคุณณรงค์ศักดิ์ชื่นสุชน จากชาวสวนเล็กๆ ที่รักและภาคภูมิใจในมะพร้าวน้ำหอมของบ้านเกิด ที่เป็นแหล่งปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่ใหญ่และดีที่สุดของประเทศ ภายใต้แบรนด์นายน้ำหอม น้ำมะพร้าวน้ำหอมพร้อมดื่ม ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะพร้าวน้ำหอม ที่ผ่านกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ได้คุณภาพความสดและคุณภาพที่ดีที่สุดสำหรับผู้บริโภค นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกหลายอย่าง มีการส่งออกมะพร้าวน้ำหอมไปหลายประเทศทั่วโลก บริษัทได้วางระบบการจัดการแบบ smart farm ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Green Industry ระดับ 3 ได้มีการจัดทำโครงการกำจัดของเสีย เป้าหมายคือ Zero Waste เช่น ทำเชื้อเพลิงจากกากมะพร้าว โครงการน้ำส้มสายชูหมักจากน้ำมะพร้าว โครงการผลิตทรายแมวจากขุยมะพร้าว ที่ผ่านมาบริษัทใส่ใจเรื่องการทำประโยชน์เพื่อสังคมเสมอมา เช่นการบริจาคเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้สถานศึกษาในพื้นที่ ร่วมบริจาคอุปกรณ์ชุดป้องกันโควิด และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับชุมชนใกล้เคียง และโรงพยาบาลในจังหวัดอย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งความมุ่งมั่นพัฒนา บริษัทได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร วิจัยและคิดค้นนวัตกรรมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมะพร้าวน้ำหอม พันธุ์ก้นจีบได้เป็นแห่งแรกของโลก ในส่วนการดูแลและปฏิบัติต่อพนักงาน เราดูแลใส่ใจพนักงานทุกคนในบริษัทเป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของรายได้และสวัสดิการ ทางบริษัทมีการปรับสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงาน ให้เหมาะสมในแต่ละแผนก ควบคุมทั้งในเรื่องแสงสว่าง และเสียงที่เกิดจากเครื่องจักรขณะปฏิบัติงาน หนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัท NC Coconut ได้คิดค้นนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ OptiBreed ร่วมกับบริษัท SCG ที่ช่วยให้เก็บรักษาความสดของมะพร้าวน้ำหอม ได้นานถึง 60 วัน ที่มาพร้อมกับโคโค่สตรอลที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อผู้บริโภค ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวน้ำหอมของบริษัท NC Coconut ได้รับการรับรองจาก 8 สถาบัน จึงมั่นใจได้ว่าผู้บริโภคจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด บริษัทได้จัดทำโปรโมชั่นพิเศษอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการตอบแทนผู้บริโภค และยังเปิดช่องทางสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของมะพร้าวน้ำหอม
ทางบริษัท NC Coconut นะครับ มีความใส่ใจที่จะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะครับ ตั้งแต่มะพร้าวน้ำหอมออกดอกมาแล้วเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 6 เดือนฝ่า เพื่อจะทำการสร้างเนื้อสร้างน้ำสู่จุดที่หอมหวานที่สุด ซึ่งจะอยู่บนต้นน่ะได้ไม่นานประมาณ 1 สัปดาห์ ช่วง 1 สัปดาห์เนี่ยที่เราจะต้องเก็บผลผลิตนั้นลงมา นี่คือหัวใจสำคัญที่เราต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตรงกับช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้รสชาติและหอมหวานอร่อยที่สุดนะครับ
คณะกรรมการสถาบันป่วยอึ้งภากร จึงมีมติตัดสินให้ บริษัท NC Coconut จำกัด ได้รับรางวัลธรรมาภิบาล ด้านการปฏิบัติต่อผู้บริโภคดีเด่น แห่งปี 2565